สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้ อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาตามดูส้มนะครับที่ปลูกที่อำเภอด่านขุนทดนะครับ ครั้งที่แล้วที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกส้มนะครับ เรามาดูกันว่าตอนนี้ส้มปลูกได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับแล้วปัญหาของ ส้มเนี่ยนะครับ มีแมลงชนิดไหนนะครับ ที่มารบกวน เรามาดูกันนะครับ แล้วก็จะแก้ปัญหายังไงท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้คือส้มที่ปลูกเอาไว้ท่านผู้ชม ส้มสายน้ำผึ้ง เรามาดูใกล้ๆท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ จะมี มด ท่านผู้ชม มดที่ขึ้นมา ตามยอดนะครับ แล้วก็จะมี เพลี้ย นะครับ มีมดที่ขึ้นมาตามยอด นะครับ แล้วก็มีตัวเพลี้ย ตัวอ่อนๆตัวเล็กๆนะท่านผู้ชม จะอยู่บนยอดนะครับ มีมดอยู่บนยอดของส้มไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมคงสงสัยว่า มดเนี่ย เป็นตัวมากัดกิน ยอดของส้มหรือเปล่ายอดอ่อนส้มหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะ สังเกตดีๆแล้ว จะไม่ใช่มดนะครับที่เป็นตัว กินหรือว่ากัด ยอดของส้มนะครับ ตัวเพี้ยที่เห็นเนี่ยครับท่านผู้ชม ก็เหมือนกับเป็นปศุสัตว์ ของมดนะครับนั่นหมายถึงว่า ลักษณะการทำงานของตัวเพี้ยกับมดเนี่ยจะประสานกัน นะครับ มดเนี่ย จะเป็นตัวนำพา ตัวเพี้ยเนี่ยนะครับไปหาอาหาร นะครับ แล้ว มดก็จะ ได้กินอาหารจากเพี้ยก็คือเหมือนกับการแลกเปลี่ยนกันก็คือ เมื่อเพี้ยถ่ายมูลออกมาเนี่ยนะครับ ตัวมดก็จะกินมูลของเพี้ยก็คือมด จะได้กินน้ำหวานจากตัวเพี้ยอ่อนที่เขาถ่ายมูลออกมา นี่คือเป็นลักษณะของการแลกเปลี่ยนของ ของอ่าแลกเปลี่ยนการ ทำงานของมดแล้วก็เพี้ยนะครับ มดจะเป็นตัวเอื้อประโยชน์ให้กับเพี้ย เพี้ยก็จะเป็นตัวดูด ดูดอาหารจากพืชทำให้ใบพืชเนี่ยหงิกงอนะครับ บางท่าน ที่มีปัญหาเรื่องมด ขึ้นตามต้นพริกบ้างตามยอด มะนาวหรือว่าที่เราเห็นกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ ท่านจะคิดว่ามดเป็นตัว กัดยอดหรือกินยอด ของพริกทำให้ใบหงิกใบงอจริงๆแล้วไม่ใช่ท่านผู้ชม มดเนี่ยจะมากินมาเก็บเอามูลของ ของตัวเพี้ยนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าตัวเพี้ยจะขึ้นยอดอ่อนอย่างนี้นะครับ มดก็จะมากิน มูลของเพี้ยก็คือเป็น เป็นน้ำตาลเป็นความหวานที่ ถ่ายเพี้ยถ่ายมูลมันจะมีรสหวานมดก็จะมากิน ก็เหมือนกับฟาร์มของ เป็นฟาร์มของมดนั่นเองนะครับเป็นปศุสัตว์ของมดนั่นเองสำหรับเพี้ยเหล่านี้ เป็นตัวผลิตอาหารให้มดนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น การกำจัด เพี้ยกับกำจัดมดเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ยากก็คือเราจะกำจัดเพี้ยก่อนเพื่อให้แหล่งอาหารของมดเนี่ยหมดไป แล้วก็มดเนี่ยเราก็ต้องกำจัดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ตัวมดเนี่ยจะเป็นตัวพาตัวเพี้ยเนี่ยขึ้นมายังต้นพืชของเราท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเพี้ยแป้งนะครับ เพี้ยต่างๆถ้าสังเกตเห็นนะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตจะจะเห็นว่าที่ไหนมีเพี้ยมีตัว เพี้ยแป้งเนี่ยนะครับก็จะมีมดตามมาด้วย นะครับซึ่งมดเนี่ยปกติจะอยู่ตามพื้นดินแต่ทำไมมดถึงขึ้นมาบน บนยอดไม้ยอดอ่อนของต้นไม้นะครับต้นพืชที่เราปลูกนะท่านผู้ชม สังเกตดูดีๆจะเห็นนะครับว่ามีตัวเพี้ย อยู่ นะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ใกล้ๆท่านผู้ชม นี่ลักษณะตัวเพี้ยครับ ก็จะกินตามใบ เดี๋ยววันนี้ผมจะ กำจัดเพี้ยและมดไปพร้อมๆกันโดยใช้ น้ำมันพาราฟีนที่เคยใช้กำจัดเพี้ยหอยแล้วนะครับ ที่เคยทำคลิปที่ ฉีด เพี้ยหอยที่เกาะกับ ลูกของอินทผลัมนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้ตัวเดียวกันคือน้ำมันพาราฟีน ฉีดนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับท่านผู้ชม มาดูแมลงศัตรูพืชอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของ พืชตระกูล ส้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส้มเป็นมะนาวนะครับจะเจอกันบ่อย ก็คือหนอนนะครับ หนอนลักษณะนี้ท่านจะเจอกันบ่อยท่านที่ปลูกส้มปลูก มะนาวโตขึ้นจะเป็นตัวสีเขียวนะครับ สีเขียว ตัวเล็กก็จะเป็นลายๆอย่างนี้ ตัวนี้จะ ถ้ากินทีถ้าลงทีลงเยอะก็เกลี้ยงเลยท่านผู้ชม นะครับ ใบจะ ใบอ่อนจะเกลี้ยงเลย จะกินหมดเลยนะครับไม่เหลือเลย แต่วันนี้ผมจะใช้ ตัวน้ำมันพาราฟีนนะครับ ฉีดดูว่าหนอน ที่เป็นหนอนแบบนี้จะตายไหมนะครับ แต่แน่นอนถ้าเป็นเพลี้ยหอยเนี่ย ใช้ได้ผลนะครับ จะเป็นเพลี้ยหอยลาเขม่าเนี่ยน้ำมันพาราฟีนเอาอยู่ท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้พาราฟีนฉีดกัน ก็จะมีเป็นหนอนชอนใบท่านผู้ชม ก็มี วันนี้ใช้พาราฟีนฉีดครับเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง แมงแมลงค่อมทองก็มีท่านผู้ชมนี่คือแมลงค่อมทอง นะครับ จะเป็นตัว สี ออกเขียวอ่อนนะครับ แล้วฉีดด้วยพาราฟีนท่านผู้ชม น้ำมันพาราฟีนเนี่ยฉีดได้ ทุกพืชนะครับแล้วก็ ไม่เป็นอันตรายเป็นสารสกัดจากธรรมชาติท่านผู้ชม ห้าสี่สามสอง ดูครับท่านผู้ชม ตามดูผลงาน น้ำมันพาราฟีนนะครับที่เราใช้ จะได้ผลแค่ไหน พอดีเมื่อคืนมีฝนปรอยๆมานะครับตกไม่แรง ก็ทำให้ ยอดของต้นส้มเนี่ยดู สดชื่น ใบสวยเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าจะ หายไป เยอะนะครับตัวเพี้ยแต่ ยังไม่หมดท่านผู้ชมต้องฉีดซ้ำ ก็มีหลงเหลือบ้างนิดหน่อยไม่รู้ว่ามาใหม่หรือว่าอันเก่านะท่านผู้ชม นะครับมีอยู่เห็นอยู่ตัวสองตัว ก็อาจจะมีบางตัวที่หลบอยู่ใต้ใบท่านผู้ชมนะครับ ดูแล้วตัวเพี้ยที่อยู่เนี่ยเหมือนกับ มันเป็นตัวที่ตายท่านผู้ชม ตัวที่ตาย <coughs> นั่นก็แสดงว่าตัวน้ำมันพาราฟีนเนี่ยนะครับ ใช้ได้ กับการที่จะ ใช้ เพื่อที่จะกำจัดตัวเพี้ย ต่างๆได้นะครับ ที่มี เปลือกไม่แข็งเพี้ยที่ เปลือกไม่แข็ง ก็สามารถที่จะ กำจัดได้ใน ในส่วนหนึ่งนะท่านผู้ชมนะครับ สำหรับเพี้ย ไม่ว่าจะเป็นตัว เพี้ยหอยนะครับ พวก เพลี้ยแป้งพวกนี้นะครับสามารถที่จะใช้ตัวน้ำมันพาราฟีนเนี่ยกำจัดได้ หรือแม้กระทั่ง <coughs> มดก็มีตายนะท่านผู้ชม มดที่ เป็นตัว นำพาหะ หรือว่าเป็นตัวที่พาเพี้ยขึ้นมา เป็นตัวที่พาเพี้ยขึ้นมา จับ มาเกาะอยู่ตามยอดส้มหรือยอดของพืชนะครับ มดก็ตายแต่ที่เห็นก็จะเป็นตัวที่มาใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อวานที่เราฉีดเนี่ย มดจะเยอะมากท่านผู้ชมอย่างอย่างยอดตรงตรงเนี้ยเพี้ยที่เคยเกาะอยู่เยอะแยะก็จะ หายไปหมดเลยครับหาไม่เจอ นะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับสำหรับการใช้ น้ำมันพาราฟีน มาดูอีกต้นท่านผู้ชม มดก็มีอยู่ตัวสองตัวนะท่านผู้ชม ต้องฉีดซ้ำเรื่อยๆนะครับมันตรวจดู ตอนนี้ก็ ไม่มี ตอนนี้เมื่อวานก็เยอะนะครับ วันนี้ไม่มีตัวเพี้ยเกาะ พอดีฝนตกเมื่อคืน ล้าง ตัวเพี้ยตัวหนอนไป ไม่มีหลักฐานให้ดู หนอนชอนใบก็เป็นอีกอีกปัญหาหนึ่งนะท่านผู้ชมที่เกาะกิน ใบส้มอยู่นะครับหนอนชอนใบ ตัวนี้สำคัญเลยครับ หนอนชอนใบก็น่าจะกำจัดได้นะครับท่านผู้ชม แต่เบื้องต้นเนี่ย สำหรับใบที่ มีกินอยู่แล้วเนี่ย นะครับก็จะเป็นใบหงิกอย่างนี้ ใบที่หงิกแล้วก็คือหงิกเลยท่านผู้ชม มันจะไม่ได้หายหงิกนะครับ แต่ใบใหม่ที่ออกมาหรือว่า ยอดใหม่ที่แตกมาเนี่ย ก็จะไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่มีครับไม่มีตัวเพี้ยเหลืออยู่เลย ตัวเพี้ยหลงเหลืออยู่เลยนะครับ นี่ก็ไม่มีนะครับ มีตัวเพี้ย ก็ถือว่าได้ผลนะครับสำหรับ น้ำมันพาราฟีน ถ้าฉีดน้ำมันพาราฟีนไปแล้วเนี่ยครับใบจะดูแบบเลื่อมสวยเลยครับมันวาว เป็นเงาเลยครับท่านผู้ชม พวกราเขม่าต่างๆที่เกาะตามใบ พืชนะครับ ตามใบไม้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้น้ำมันพาราฟีนได้นะท่านผู้ชม เพื่อให้ผิวดูสวยตัวน้ำมันพาราฟีนไม่เป็นอันตรายครับ เป็นสารสกัดจากพืช ก็เป็นว่าใช้ได้ครับท่านผู้ชมสำหรับน้ำมันพาราฟีน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่อง สำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปไปก่อนครับสวัสดีครับ